สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ผู้ที่ รับดูรับชมวิดีโอ อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมช่างกันจากโมซาเทคนะครับจะพามาดูเจ้า ตัวนี้นะครับ เอ่อเป็นตู้ผีเสื้อนะครับเป็นตู้ผีเสื้อแต่เป็นตู้ผีเสื้อที่ผมออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับให้มันสามารถที่จะใช้งานนะครับให้มันสามารถที่จะใช้งานเวทีได้ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาตู้ผีเสื้อนะครับ เป็นตู้ที่เหมาะสมนะครับที่ใช้กันแพร่หลายมากนะครับในงานหนังกลางแปลงนะครับในงานหนังกลางแปลงลักษณะหน้าตาเขาจะเป็นตู้ผีเสื้อแบบนี้แต่ ตู้ผีเสื้อที่ใช้ในงานเครื่องไฟหนังกลางแปลงนั้นจะเป็นตู้ผีเสื้อที่ ส่วนมากจะมี จะมีลักษณะเป็นตู้ตื้นนะครับ เขาจะไม่มีความลึกนะครับฉะนั้นตู้แนวนี้เขาจะให้อรรถรส ในด้านเสียงเอฟเฟกต์ ของภาพยนตร์นะครับหรือไม่ก็เปิดเพลงในแนวลูกทุ่งในแนวภาพยนตร์นะครับ แต่ แต่หลายๆคนบอกว่าไอ้ตู้ผีเสื้อแบบนั้นน่ะมันเอาไปทำมันเอาไปมันเอาไปทำตู้สำหรับงานเวทีไม่ได้นะครับงานดนตรีสดมันฟังมันออกไม่แน่นนะครับหรือว่ามันฟังไม่ได้สับนั่นเองนะครับ จึงไม่มีการไม่ไม่นิยมเอาไปใช้กับ เวทีดนตรีสดฉะนั้น ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ผมจึงมีแนวคิดว่า เราจะปรับให้มันลึกลงนะครับปกติตู้ผีเสื้อจะอยู่ที่หกสิบ หกสิบห้านะครับ แต่ตู้ผีเสื้อตัวนี้ ผมให้เป็นตู้ที่มีความกว้างด้านหน้าแค่เก้าสิบนะครับเก้าสิบเพื่อจะให้เขามีปีกผีเสื้อซ้ายขวา นะครับ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ เราจะทำเป็นโปร่งใสให้ท่านมองเห็นนะครับ มันเป็นตู้ผีกระแทกหลังนะครับเลือกอีกอย่างหนึ่งว่าผีกระแทกหลัง นะครับนี่นะครับ จะมีปีกปีกซ้ายขวานะครับแต่จะเพิ่มความลึกให้ เพื่อเพื่อที่จะรองรับเสียงที่มาจากกระเดื่องนะครับ เสียงที่มาจากเบสเครื่องดนตรีนะครับให้มัน ให้มันเป็นซับนะครับให้มันเป็นซับเบส ในแนวของ ตู้ผีเสื้อแบบเก่านะครับตู้ผีเสื้อแบบตื้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตู้สไตล์ตู้ mid low มากกว่านะครับสไตล์ตู้ mid low มากกว่าแต่เมื่อ เมื่อจะเอามาเล่นกับ ดนตรีที่เป็น ที่เป็นเวทีหรือว่างานดนตรีสดมันจะต้องเป็น สไตล์ sub bass นะครับ สไตล์ sub นะครับสไตล์ subwoofer subwoofer นี่ก็คือมันจะต้องรองรับเสียงที่มีความถี่ ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เฮิร์ตซ์ สามสิบ เฮิร์ตซ์หรือลึกลึกลงไปถึง ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ ถึง ห้า ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับซึ่ง ตู้ผีเสื้อที่มัน มีมีความลึกน้อยๆ หกสิบ หกสิบห้า มันจะลงลึกไม่ได้นะครับ แนวเสียงเขาจะออกโปร่งกว่านะครับในแนวของเอฟเฟกต์เสียงประมาณ เจ็ดจุดสอง เนี่ยมันจะดีกว่า มันจะมันจะเป็น เอฟเฟกต์ภาพยนตร์ซึ่งมัน มันมีความอึกทึกผสมผสานกับความโปร่ง นะครับ แล้วก็ให้มีเสียง กลางเสียงแหลมออกมาได้ชัดเจน นะครับอันนั้นคือสไตล์ของตู้ผีเสื้อแต่ ถ้าเกิดเราจะเอามาทำกับดนตรีสดนะครับก็ต้องลองต้องลองออกมาทำในแนวนี้นะครับในแนวตู้ของดนตรีสดที่ใช้งานนั่นก็คือเพิ่มความลึกให้เขานะครับ เพิ่มความลึกให้เขานะครับในในสูตรนี้นะครับผมทำ ลึกถึง ลึกถึงแปดสิบเซนนะครับลึกถึงแปดสิบเซน ส่วนห้อง นะครับห้องเสียงนะครับเพื่อให้ได้ปริมาตรที่เหมาะสมนะครับเราดึงลึกลงไปห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนแล้วก็จะเหลือ port ลมช่องลมด้านหลังนะครับรองรับการกระแทกนะครับประมาณสามสิบเซนนะครับสามสิบเซนแล้วก็ เสียงจะออก port ซ้ายขวานะครับ port ซ้ายขวาที่เป็นปีกผีเสื้อนะครับ วิ่งออกมาซ้ายขวานะครับซึ่ง ในตามสไตล์ของตู้ผีเสื้อนี้ port ลมจะต้องใหญ่นะครับ port ลมจะต้องใหญ่ผมจึง จัด port ลมตัวนี้ให้อยู่ที่ สิบหกนะครับสิบหกเซนนะครับสิบหกเซนนะครับ มันจะมีความ มันจะมี เป็น port ลมที่ใหญ่ขึ้นแล้วทำให้เสียงเขาออกมาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ออกมาแรงขึ้นหนาขึ้นนะครับ มาดูสรีระเขานะครับนี่นะครับความสูง ห้าสิบหกเซนนะครับห้าสิบหกที่เห็นห้าสิบสี่ก็คือยังไม่ได้ปิดฝานะครับ ความลึกแปดสิบนะครับ กว้างด้านหน้าเก้าสิบนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเอ่อเป็นเอ่อมิตินะครับเป็นสรีระของ ของตู้ ตู้แนวดนตรีสดนะครับตู้แนวดนตรีสดนะครับ อันนี้ห้อง ห้องลำโพงนะครับห้าร้อยสี่สิบคูณห้าสิบ อ่าห้าสิบสี่คูณห้าสิบนะครับอ่ามันเป็นอ่า เป็นห้องเสียงที่ได้ปริมาตร ที่ผมคิดว่าเสียงมันจะ หนักแน่นพอดีนะครับ แล้วก็ไปกระแทก ด้านหลังนะครับซึ่ง ตู้ลำโพงสูตรนี้นะครับ จะสามารถใช้ ใส่นะครับใส่ดอกลำโพงได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่ในสูตรนี้ สูตรตัวนี้นะครับด้านหน้าปิดตายนะครับด้านหน้าจะปิดตายนะครับ แล้วก็จะซ่อน น็อตซ่อนตะปูนะครับ จะเปิดใส่ดอกลำโพงด้านหลังนะครับเพื่อความสะดวกนะครับเพราะว่าบางที ด้านหน้า ด้านหน้าหลายๆท่านนะครับ อาจจะ อาจจะใส่ตะแกรงนะครับ อาจจะใส่ตะแกรงหน้าแต่คนที่ชอบ คนที่ชอบเปิดนะครับคนที่ชอบเปิดหน้า เราไปใส่ตะแกรงด้านในได้นะครับตู้นี้ประหยัดตะแกรงนะครับ ใส่ตะแกรงด้านในเป็นตะแกรงเล็กสองตัวก็ได้นะครับ หน้าตู้หน้าดอกลำโพงนะครับเพื่อกันเอ่อเพื่อกันสัตว์เข้าไปที่หน้าดอกลำโพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลดี ผลประโยชน์นะครับผลดี ของตู้ของตู้สูตรนี้นะครับของตู้สูตรนี้ นะก็คือสามารถใส่ตะแกรงข้างในได้แล้วก็โชว์หน้า โชว์หน้าโชว์ปีกผีเสื้ออย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นทางภาคตะวันตกของประเทศไทยทางภาคกลางนะครับ อาจจะเล่น อาจจะเล่นสีตู้ลำโพงก็ได้โดย ใช้โฟเมก้าตามแนวของตู้ผีเสื้อได้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่สีดำเสมอไปนะครับ ก็มา มามาสร้างแนวคิดนะครับมาสร้างแนวคิด ออกแบบตู้ลำโพงที่ ที่หลายๆคนกล่าวว่าตู้ผีเสื้อนั้นเล่นกับ ดนตรีสด ไม่ได้นะครับหรือว่าถ้าได้ก็ไม่นิยมนะครับเราก็เลย มีแนวความคิดแล้วก็ออกแบบ ตู้ผีเสื้อตัวนี้ให้เป็นตู้ผีเสื้อที่สามารถนำไปเล่นกับดนตรีสดได้นะครับนี่คือผีกระแทกหลังในสูตรของผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับผม